ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยค่ะ ชื่อจริงชนทิชาจับขายค่ะ ก่อนที่จะมาออสเตรเลียนี่ เรียนจบปริญญาตรีกับปริญญาโทพยาบาลค่ะ แล้วก็ทำงานเป็นอาจารย์พยาบาลมาตลอดค่ะ ตั้งแต่จบปริญญาตรี รวมระยะเวลาอยู่ในอาชีพนี้ก็ประมาณ 10 ปีค่ะ ที่ตัดสินใจมาออสเตรเลียนะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองด้านภาษาอังกฤษอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่เราเข้าใจกันก็คืออยู่ประเทศไทยค่ะ ก็เรียนได้แต่ว่าสภาพแวดล้อมอะมันไม่เหมาะสมสำหรับการที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เลยพยายามหาข้อมูลว่าเราสามารถไปเรียนแบบเข้มข้นเลยได้ที่ไหนบ้าง ก็พบว่าเป็นที่ออสเตรเลียเนี่ยค่ะ เป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นทางการอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมาะสมกับการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ ที่มาตอนแรกเลยนะคะ เรียนแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวค่ะ 6 เดือน แล้วพอเรียนจบ 6 เดือนปุ๊บก็เรียนต่อในส่วนของ Certificate ค่ะ Certificate 3 นี่จะเป็นส่วนของ Individual Support ค่ะ แล้วก็ Certificate 4 นี่จะเป็น Aging Support ค่ะ อันนี้ก็มองว่าในส่วนของมันเป็นปัญหาของระดับโลกเลยก็คือ สังคมไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ตอนนี้เผชิญกับสังคมผู้สูงอายุ คือเป็นความต้องการหลักของตลาดแรงงานของทุกประเทศด้วย แม้กระทั่งไทยเราเอง คือในอนาคตว่าถ้าเราอยากจะกลับไปหางานที่ไทย หรือแม้ว่าจะไปทำงานที่ประเทศอื่นๆต่ออีก ก็จะเป็นสายงานที่ ไม่ตกงานแน่ๆ ก็คือหางานได้แน่ๆ ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ Rockpool Residential Aged Care ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์ที่ให้การดูแลผู้สูงอายุแบบ ครบวงจร มันจะเป็นเหมือน ลักษณะคล้ายๆ ผู้สูงอายุมาพักอาศัยอยู่ใน building ที่มีการจัดสรร facility ไว้ให้ มีคนดูแล มี ส่วนของที่ออกกำลังกาย มีพวกสหสาขาวิชาชีพที่คอยดูแลครบค่ะ ก็ญาติสามารถมาเยี่ยมได้ ในหลักสูตรที่เรียนค่ะ มันจะต้องมีการฝึกงาน ซึ่งตอนเรียน Certificate 3 ก็จะต้องฝึกงาน 120 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ Certificate 4 ก็ต้องฝึกงาน 120 ชั่วโมง ก็ได้ไปฝึกงานที่นี่ที่ Rockpool เนี่ยนะคะ แล้วก็หลังจากที่ฝึกงานเสร็จแล้วทาง Manager ของ Facility ค่ะ ก็เลย offer มาว่าให้ สมัครงานไป แล้วก็มีการสัมภาษณ์คัดเลือก แล้วก็ได้ผ่านเข้าทำงานค่ะ ถ้าในส่วนของงานนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว ระหว่างพยาบาลกับ Aged Care นะคะ ในส่วนของ Aged Care เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนการ ดูแลส่วนบุคคลค่ะ ก็จะเน้นไปที่การดูแลพวกกิจวัตรประจำวัน ให้การช่วยเหลือเรื่องการอาบน้ำแต่งตัวการรับประทานอาหาร การทรีทเมนต์อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของไทยเนี่ย มันก็จะ ต่างกันตรงที่ไทยมันจะ ทำงานภายใต้ ความกดดันอีกรูปแบบหนึ่งไม่เหมือนกันที่ออสเตรเลียค่ะ จะค่อนข้างอิสระกว่า แล้วก็จะมีหน่วยงานที่ให้การดูแลคนทำงานมากกว่าที่ไทยค่ะในเรื่องของสิทธิหรือว่าเรื่องสวัสดิการพวกนี้ค่ะ ตอนนี้ได้ job offer จากที่ไทยแล้วนะคะ ก็จะกลับไปเป็นอาจารย์พยาบาลที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก็คือกลับไปทำงานในสายของวิชาการ ก็จะเป็นแนวถ่ายทอดความรู้ทางด้านการพยาบาลให้กับนักศึกษาหรือว่านิสิตพยาบาล แล้วก็จะมีทั้งส่วนของทฤษฎี การทดลองพวกหลักการพยาบาลต่างๆ แล้วก็การฝึกปฏิบัติงานในโรงพยาบาลค่ะ คืออย่างที่บอกว่ามันแตกต่างว่าที่ไทยอ่ะเราจะไม่มีเทคโนโลยีอะไรแบบนี้ อย่างที่มาเจอที่นี่ก็คืออย่างการเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุแบบนี้ค่ะ เขาจะใช้ฮอยส์ ซึ่งบ้านเราไม่เคยมีไม่เคยเห็นตั้งแต่เรียนมาก็ไม่เคยได้ใช้ แต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้ใช้ ซึ่งมันเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลให้กับผู้สูงอายุได้มากเลย มันก็จะทำให้ช่วยลดภาระงานเราด้วย ลดการบาดเจ็บในการทำงานด้วยพวกนี้ เพราะอย่างถ้าทำที่ไทยเนี่ยก็ต้องใช้แรงของเราล้วนๆ <laughs> มันก็จะผิดหลักกายศาสตร์นั่นแหละในการทำงานค่ะ แล้วก็พวกกฎหมายหรือว่า มันจะเป็น policy and procedure พวกนี้ที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ มันจะเน้นไปที่การคุ้มครองทั้งสิทธิ์ของตัวผู้ทำงานกับลูกค้าด้วย ค่ะก็ฝากถึงคนที่กำลังอาจจะลังเลหรือว่าตัดสินใจได้แล้วก็ อยากจะสนับสนุนให้ได้มาค่ะ เพราะว่ามันถือว่าเป็นการก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองอันดับแรกเลยนะ แล้วก็สิ่งที่จะได้แน่ๆก็คือประสบการณ์ค่ะ เพราะแบบบางอย่างเราไม่เคยทำที่ไทยเลย ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยก็ได้ทำได้เห็น มันอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีกับเรา มันทำให้เรามีพื้นฐานชีวิตมากขึ้น ถ้าแบบในอนาคตที่เราเจอสถานการณ์อะไรที่แปลกใหม่ ก็จะทำให้เราปรับตัวได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็อยากสนับสนุนให้มา ให้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในชีวิตครั้งหนึ่งสำหรับ วีซ่านักเรียนที่ทั้งที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ หรือว่าที่กำลังจะมาค่ะ ก็อยากจะฝากให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของ ทางประเทศออสเตรเลียนะคะ เพื่อเป็นผลดีกับทั้งตัวของพวกเราเอง แล้วก็ตัวคนรุ่นหลังๆ ที่กำลังจะตามมาด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปมาตั้งแต่แรกจนจบนะคะ ก็สุดท้ายอยากจะฝากว่าถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะมาประเทศออสเตรเลียนะคะ อย่าลืมนึกถึง EduYoung นะคะ ให้บริการดีเยี่ยมทุกระดับประทับใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.